ไหนวะ อะไรวะเนี่ย ประตูไปไหนก็ได้เหรอโดเรมอนไหมเนี่ย
เข้ามาพี่เข้ามา
สะพาย โหสะพายมาก ลงแล้ววิ่งให้สุดความสามารถ ฟิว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 รถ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 
มาขับผ่านหน้าเราไป มาอีกแล้วพี่วับขึ้นแล้ว
พี่วาร์ปไปแล้ว
มีปืนก็ไม่รู้พี่วิ่งวิ่งวิ่ง เก็บปืนก่อนได้เปรียบปืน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 
เฮ้ย ฟิวเอ้ามันมาตอนไหนไม่รู้ พี่มัวหันหลังโอ้ย นั่น มาแจกครับผมมาแจก อัปเดตปืน เอ็กซ์ ที เอ็ม เค หนึ่งสอง โอ้โหสุดยอดที่อัปเกรดปืนมาน้อง
Champion of the world
แน่ใจนะครั้งเนี้ย
ถ้าเราใจเย็นเราจะได้แชมป์ แชมป์แน่นอนตอนเนี้ย ปืนอยู่หน้าผม
แป๊บนึงพี่ซื้อ magazine ก่อน
ยังมาช่วยผม ไปดูแลน้อง
ดูแลน้อง
ในบ้านมีนะบ้านเขียวนี่
ได้ยินเสียงเท้าแถวนี้ว่ะ ตรงพี่ว่ะ ไอ้ยิงวะฟิว ช่วย ผมด้วย อย่าเพิ่งไปเก็บของช่วยผมก่อน
พี่ดูผมปั๊มยาอยู่แล้วนะ
อ๋อ พี่คงต้องไปก่อนแล้ว
ทันทัน ปั๊มยาเล็กนะผมทุบทุบปั๊มยาเล็กเลยนะ
ทำไมต้องยาเล็กอ๋อ
เอายาเล็กมาปั๊ม มันไว
เฮ้ย ฟิวรู้ได้ไงว่าทันวะ
ยาเล็กยาเล็ก เล็กสองครั้งแล้วก็ค่อยยาใหญ่ ใช่ใหญ่สุดนะ
อืมอืม เฮ้ย ฟิวแม่งโคตรเฟี้ยว
พี่พี่พี่ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
ในบ้านในบ้าน ลูกปืนอะไรยิงผมวะ
ข้างหลังมันก็ยิงพี่ไม่เห็นอยู่ตรงไหนวะ
Help!
อุ้ยลูกสอง
อย่าให้มันเกิด อย่าให้มันเกิด
Awesome.
ไม่มีชุบตัวเอง
โอ้โห โอ้ยอยู่ข้างบน
บน my god เออไม่เป็นไรพี่
นั่นเอาของลาดไปแล้วน่ะ มาถึงปุ๊บเสียงปืนไม่ลั่นละ
พี่ทำอะไรอะ
ฟิวพี่โดนบอทยิงพี่เอามีดไล่ฟันมัน
เฮ้ย มันจะไม่ใช่บอทนะ
ทำไมอ่ะ
มันมันมันวิ่งแปลก
ไม่ใช่เหรอ
ๆใช่ใช่
คนมีมาเป็นแหน่เลยว่ะ สะพาย โหเซอร์ไพรส์มากอะ
เลยเรา
เซอร์ไพรส์ โหเซอร์ไพรส์มากอะ
เลยเรา
ซุ่มเงียบซุ่มเงียบ เช้าแล้ว ใจเย็นฟิลฟิล หืม อยู่รอดปลอดภัยไหมล่ะ
รอดรอด โอ้โหลงหมาป่าแม่งเลย
โอ้โหย
ตัวเดียวกันเกือบที่ยิงเราเลย
ตรงไหนวะน่ะ ไหนวะ อะไรวะเนี่ย
เข้ามาพี่เข้ามา
ตรงไปไหนก็ได้เหรอโดเรมอนไหมเนี่ย ไอมองขวาให้ดี ไปอีกหนึ่งชั้น โอ้โหย คิวที่นี่มีเจ็ดว่ะวงบีบต่างหาก
เก็บเลย เกิดพี่ พี่เก็บมาเก็บพี่มาเก็บตรงนี้ตรงนี้แดงๆอ่ะ
ไหนวะ
พี่
โอเคเก็บเรียบร้อย
ถอยมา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 
ขอเดินวนอีกรอบนึงไปแล้ว
ลงไปซ้ำพี่
ตายไหม อ๋อน็อกไปละ อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง
แกแกได้แล้ว
อ้าวไปไหนแล้ววะ
Awesome.
เจอม้าม้านั่นแหละม้า
ลาเวนอมเลย
จะไปตรงไหนอะอ๋อไปจัดการมันน่ะเหรอ ช้าซะหน่อย ฟิลมาดู airdrop ตกตรงนี้นี่ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ตกใจ airdrop ตกเนี่ย เฮ้ย เวนอมดึงออกมาได้ โอ้กาฟิลไม่โคตรเฟี้ยว ฟิว มาสอง เอาอีกแล้ว มัวดูอะไรก็ไม่รู้พี่
มันมาแก้แค้นเราอีกแล้ว จะโดนแก้แค้น
คนเดิมเหรอ
ใช่จำเชื่อมได้
เต็มเลยว่ะ ปืนปืน
เออเจอตัวนี้ พี่ ผมต่อผมพี่ต่อผม
พี่อีกแล้ว
ผมจะได้
ช่วยพี่จะช่วยยังไง
พี่พี่ศพผม
ฟังเล่นๆ
เอกเอก
น่าหนาว อย่ายิงผมเลยพี่
ทำไมมันโหด ทำไมมันโหดตาเลย
ฟิวลงปุ๊บตายปั๊บเลยเหรอ
ใช่ครับ มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
มันโหดร้ายเกิน
พี่พี่ ไปเวนอมดีกว่า ไม่เจอแต่คนโหดๆเอาวะเนี่ยพี่งงว่ะ
อืม จริง
I'm recalling a teammate.
ลงอันนี้ทีไรก็ได้แต่เจอแต่บอท มีเสียงเท้านะ
อยู่ในบ้าน
เอ้า คือให้พี่มาหาทำเพื่อ
รอเปิดรอเปิด เฮ้ย บน
สุดยอดหมดว่ะ โอ้โห เอาอีกแล้ว
ไม่เล่นแล้วด่าน